อันไหนเราสนใจเราต้องการจะโฟกัสใช่ไหมเราก็ต้องซูมใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ยเราไม่ต้องใช้นิ้วถ่างขยายแล้วก็แบบต้องกดค้างไว้อย่างเงี้ยทุกคนแต่เนี้ยพอมันมีสองจอก็คือจอหนึ่งเปิดไฟล์จอหนึ่งอ่านแชทคือมันแบบสะดวกมากๆสามารถกด setting ได้นะครับว่าให้โชว์ preview ที่ด้านหน้านะครับเราก็จะแบบโอเคถ่ายแล้วเป็นการได้รูปที่คุณภาพดีซึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เคนตั้งตารอมานานมากตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ken Siwakorn Channel นะครับ ตอนนี้เคนอยู่ที่ร้านเครสคาเฟ่นะครับที่คันคลองในเมืองเชียงใหม่นะครับก็จุดประสงค์วันนี้คือเราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับหลังจากที่เราใช้เจ้าตัวนี้นะครับ Samsung Galaxy Z Fold ห้า ประมาณหนึ่งเดือนละคือเคนรู้สึกว่ายิงโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ห้าในชีวิตเลยนะครับไม่ว่าจะตั้งแต่ตื่นนอนก่อนเข้านอนอย่างเงี้ยครับเราต้องใช้โทรศัพท์ตลอดเลยเนาะก็เลยรู้สึกว่าถ้าสิ่งที่เคนชอบอะไรเงี้ยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังนะครับถ้าข้อแรกเริ่มที่ข้อแรกเลยกันคือมันเป็นจุดเด่นที่สมมติว่าถ้ามันเต็มสิบเนี่ยเคนจะให้หนึ่งร้อยสิบคะแนนเพราะว่าชอบมากอย่างที่ทุกคนรู้เนาะว่า Samsung Galaxy Z Fold ห้า เนี่ยเขามีจอข้างนอกกับจอข้างในใช่ไหมครับคือจอข้างนอกเนี่ยก็เหมือนโทรศัพท์รุ่นก่อนอันนี้ที่เราใช้เนาะก็จะเป็นใช้งานทั่วไปนะครับการใช้งานเนี่ยมันใช้ได้ทุกแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไอ จี TikTok Facebook อะไรครับแต่ว่าที่ข้อดีเนี่ยก็คือการที่เรามีจอพับได้ขึ้นมานะครับมันจะเหมือนเป็นการเอาจอมาคูณสองเท่าถ้าตามประสบการณ์เนาะคือเวลาเราแบบจะต้องใช้ดูคอนเทนต์ที่แบบโอเคเราสนใจ Facebook หรือว่า ไอ จี เงี้ยครับอันไหนเราสนใจเราต้องการจะโฟกัสใช่ไหมเราก็ต้องซูมใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ยเราไม่ต้องใช้นิ้วถ่างขยายแล้วก็แบบต้องกดค้างไว้อย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจว่าแบบพอเราสามารถเปิดจอพับได้เนี่ยมันก็จะขยายให้เลยอัตโนมัตินะครับแล้วที่สำคัญคือคุณภาพอันเนี้ยครับมันยังดีอยู่แล้วก็ดีขึ้นด้วยเพราะว่าตอนนี้ Android เนี่ยเขาได้ปรับเขาเรียก adapt กับการใช้งานแอปพลิเคชันเนาะการใช้ ไอ จี แบบสองจอแบบหรือว่าจอใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการที่แบบ zoom in zoom out แล้วมันจะเป็นแบบ full full frame ไปเลยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี YouTube อะไรครับมัน full frame ไปหมดเลยครับข้อดีของจอใหญ่อีกหลายๆข้อสำหรับประสบการณ์เคนโดยตรงนะครับยกตัวอย่างเช่นงานโรงพยาบาลแล้วกันคืออย่างเราต้องดูฟิล์มเอ็กซเรย์เนาะซึ่งเนี้ยมันทำให้ดูชัดง่ายๆแบบง่ายมากๆทุกคนจอมันใหญ่มากแบบเห็นได้ชัดแบบกระแทกตาเข้ามาเลยหรือว่าถ้าจากการใช้งานด้านไลฟ์สไตล์เนาะสมมติว่าไลน์อย่างเงี้ยทุกคนอาจจะเคยมีปัญหาแบบเคนว่าสมมติเพื่อนส่งไฟล์มาหรือว่าคุณครูส่งไฟล์มาเนี่ยเปิดไฟล์ใช่ไหมครับแล้วพอเราจะกลับไปอ่านเอ๊ะเมื่อกี้เขาพิมพ์มาว่าอะไรนะเราต้องปิดไฟล์ไปก่อนแล้วไปเปิดอ่านแชทอีกรอบใช่ไหมครับแต่เนี้ยพอมันมีสองจอก็คือจอหนึ่งเปิดไฟล์จอหนึ่งอ่านแชทคือมันแบบสะดวกมากๆแล้วก็อีกอันนึงอย่างเช่นอย่าง TikTok เนี้ยทุกคนเวลาจะตัดต่อคลิปเสียงหรือว่าวิดีโอใช่ไหมครับจะต้องซูมไอ้แท็บตัดต่อข้างล่างเนาะแล้วก็กดตัดทีละแล้วก็ซูมเอาออกมาเพื่อดูภาพรวมกด rerun อีกรอบใช่ไหมแต่เนี้ยพอจอใหญ่แล้วเราสามารถตัดต่อได้ตั้งแต่จอใหญ่เลยไม่ต้อง zoom in zoom out ให้มันเสียเวลานะครับโอเคสำหรับข้อที่สองนะครับก็ทุกคนรู้นะครับว่า Samsung Galaxy Z Fold ห้า เนี่ยเขาก็สามารถใช้ S Pen ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวเคสกับ S Pen เนี่ยเราจะต้องซื้อแยกจากตัว Samsung Store เนาะต้องบอกว่าก่อนอันนี้ของเขาขาดเพราะว่าขายดีเกินเคนใช้เวลารอประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์กว่าจะได้ตัวเคสกับ S Pen มานะครับอันนี้ก็ได้มาแล้วเคนก็ซื้อเคสสีดำที่แถมปากกา S Pen มานะครับก่อนหน้านี้เคนรู้สึกว่าโทรศัพท์รุ่นก่อนการใช้ปากกาเนี่ยเคนอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยเพราะว่าอาจจะถูก limit ด้วยพอจอเล็กและการเขียนก็จะเขียนยากนิดนึงเนาะเราก็จะเห็นว่าตัวมือมันจะเกินมาจากจอ จะค่อนข้างลำบาก แต่พอมันมีจอใหญ่ที่ข้อดีของก่อนหน้านี้ที่บอกไปนะครับ มันก็คือจะทำให้เขียนง่ายขึ้นเหมือนเขียนบนกระดาษเลย เราต้องบอกว่า S Pen รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขายิ่งแบบทำให้มันมี accuracy ได้ดีมากขึ้นนะครับทุกคน เวลาเขียนเนี่ยมันตรงทุกอย่างที่เราเขียนแล้วมันไม่มีการ delay เลย และข้อดีคือเขาจะมีปุ่มกดมาให้นะครับในตัว S Pen เนี่ย ซึ่งมันจะมีฟังก์ชันของแต่ละอย่างเนี่ยนะที่เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นใน Samsung Note คือเราจะสามารถเขียนได้เลยนะครับ ส่วนปุ่มกดเนี่ยจะมีฟังก์ชันคือเป็นยางลบ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาเปลี่ยนเป็นแบบปากกา แล้วพอเขียนผิดก็เปลี่ยนเป็นยางลบ แล้วค่อยมาลบแล้วเปลี่ยนเป็นปากกาอีกรอบ อันนี้ก็สามารถกดแล้วก็ลบได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีเนาะ และนอกจาก Samsung Note ที่เคนใช้บ่อยๆแล้วนะครับ ซึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เคนตั้งตารอมานานมากตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน Good Note นะครับ คือรอมานานมาก เพราะว่าเราใช้แอปพลิเคชัน Good Note ในการเรียนนะครับ ที่อ่านหนังสือ หรือว่าจดข้อมูลทุกอย่างเลยเนาะในแอปพลิเคชัน Good Note นะครับ พอวันที่แบบ Samsung ประกาศบอกมาว่าเขามีแอปพลิเคชัน Good Note มาแล้วใน Android เนี่ย คือเคนดีใจมากและคือตั้งตารอมากแบบอยากได้มากๆเลย เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่เคนเข้าบ่อยที่สุดเลยครับ เพราะว่าคือมันดีอยู่แล้วครับ แล้วคือพอมันมายิ่ง support ด้วยจอใหญ่ S Pen ที่มัน accuracy มากขึ้นเนี่ย คือเคนให้ติ๊กถูกแบบเช็ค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 คือแบบทุกอย่างดีไปหมดเลยชอบมากอันเนี้ย ซึ่งแต่ละคนก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าบางคนอาจจะถนัดไม่เหมือนกันเนาะ Samsung Note หรือว่า Good Note ก็สามารถเลือกใช้ได้สิ่งที่ตัวเองถนัดได้นะครับครับแล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันที่เคนชอบมากๆ ก็คือ Multi-tasking นะครับ ซึ่งเขาเป็นจุดเด่นของที่นี่อยู่แล้วสำหรับเคนถ้าการใช้งานจริงนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเราต้องทำสไลด์ Presentation ในการนำเสนอเวลาในผลงานวิชาการเนาะเวลาทำสไลด์ PowerPoint หรืออะไรครับเราจะต้องมีการดึงรูปจากอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์เพื่อเป็น reference อ้างอิงใช่ไหมครับ มันสามารถลากจากอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์มาได้เลยนะครับ แล้วก็มาวางลงบน PowerPoint โดยที่จอเนี่ยเปิดพร้อมกันเนาะ ซึ่งอันเนี้ยสะดวกมากๆ แล้วก็เราก็จะไม่ต้องเซฟไฟล์ลงเครื่องให้หนักเปล่าๆนะครับ นอกจากนี้ครับยกตัวอย่างเช่นในการเรียนออนไลน์เนาะ เราก็สามารถเปิดวิดีโอเรียนออนไลน์แล้วก็จอข้างๆเนี่ยเป็นการจดโน้ตไปได้นะครับ ปกติเราจะต้องตั้งคอมเนาะเพื่อเปิดเพื่อเปิดวิดีโอเรียนเนาะเราก็จดอะไรแยกกันครับ อันนี้ก็สามารถจบในอันเดียวได้เลยนะครับ ทุกคนและที่สำคัญอันนี้คือชอบมาก ทุกคนอาจจะชอบถ่ายรูปเนาะเวลาเราจะไปถ่ายรูปเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่ากล้องหลังจะดีกว่ากล้องหน้าเนาะเพราะว่าคุณภาพของกล้องที่เขาให้มาครับคุณภาพกล้องหลังเนี่ยจะดีอยู่แล้วโอเคพอเราเซลฟี่กล้องหน้าใช่ไหมเราจะเห็นหน้าตัวเองแต่ว่าคุณภาพอาจจะไม่ดีอย่างที่ทุกคนชอบใช่ไหมครับแต่สิ่งนี้ที่มันเป็น innovative ที่ชอบโคตรๆเลยก็คือ การที่เขาสามารถถ่ายกล้องหลัง แต่ว่าเราเห็นว่ารูปเนี่ยหรือว่า preview มันเป็นยังไง โดยที่เราสามารถกด setting ได้นะครับว่าให้โชว์ preview ที่ด้านหน้านะครับ เราก็จะแบบโอเคถ่ายแล้วเป็นการได้รูปที่คุณภาพดี แล้วก็เห็นด้วยว่าโอเคในเฟรม position มันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราสามารถเนี่ยปกติต้องแบบไปกดอันนี้เราก็จะไม่เห็นใช่ไหมครับ อันนี้ก็อย่างซัมซุงเขาจะมีเขาเรียกว่าฟังก์ชันในการที่ชู ห้า นิ้ว แล้วก็จะถ่ายรูปให้เลยนะครับ อย่างนี้ คือนอกจากถ่ายรูปแล้วก็สามารถกดถ่ายวิดีโอได้เหมือนกันนะครับผ่านการแบบใช้ฟังก์ชันพวกนี้เนาะและอีกสำคัญอย่างหนึ่งเวลาทุกคนไปเราแบบชอบไปไปเที่ยวคนเดียวหรือไปคาเฟ่คนเดียวใช่ไหมครับเราต้องให้อ่ารบกวนคนพี่ถ่ายรูปให้ผมได้หน่อยได้ไหมครับอะไรเงี้ยเนาะเราก็จะไม่แน่ใจว่าเขาจะถ่ายใน position หรือว่า composition ที่เราชอบหรือเปล่าเงี้ยครับซึ่งถ้าเรากดตรงเนี้ยเราก็จะเห็นว่าอ่าเดี๋ยวพี่ช่วยยกขึ้นนิดนึงนะครับมันก็จะเห็น preview ตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็จะไม่ต้องเสียเวลาของคนที่เราไปขอความกรุณาเขามาช่วยถ่ายแล้วแล้วก็เราก็จะเห็นได้ว่าโอเคเราชอบรูปแบบไหนอะไรว่าชอบมุมไหนไงครับตอบโจทย์คนชอบถ่ายรูปมากๆเลย ครับโดยรวมนะครับเคนรู้สึกว่าเคนประทับใจกับการใช้เครื่อง Samsung Galaxy Z Fold ห้า ที่ผ่านมา หนึ่ง เดือนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันนะครับ เพราะว่าเขาให้ชิปที่มาแรงมากนะครับ เครื่องจอใหญ่ แล้วก็แบตอึดทนนานนะครับ มันสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานไลฟ์สไตล์ดูหนังฟังเพลง entertainment ต่างๆนะครับ หรือว่าที่สำคัญก็คืออย่างคนชอบถ่ายรูปก็คือจะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ คือเราก็มาแชร์ประสบการณ์ของเราเนาะที่เราได้ใช้จริงประมาณ หนึ่ง เดือนแล้วรู้สึกว่าถ้ามีประสบการณ์อื่นๆที่ดีๆเนี่ยเคนอยากจะมาแชร์เพิ่มนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากให้มาแชร์ข้อซักถามตรงไหนได้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาแชร์เพิ่มนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย